น้องพอส ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขยันนะสงสัยจะมีใครไปเข้าฝันนะให้ถูบ้าน นะฮะ โอเคครับดำเนินการได้เลยฮะตอนนี้เราจะถูโชว์นะฮะเพราะว่า สอนลูกมาดีนะฮะ เอาถูถูถูฮะ เดี๋ยวนะ โอเคครับเอาตรงที่มันเปื้อนด้วยดิลูก ตรงไหนเปื้อนอันนี้คือจ้างเด็กดอยมาเลยนะฮะดูชุดนะฮะ เด็กดอยจ้างมาจากแม่สอดมาถูบ้านโดยเฉพาะเลย เอ้า ทำไมเลิกแล้วล่ะมานี่ เอาฮะเป็นไรฮะปวดท้องเหรอครับผม ปวดฉี่หันมามองหน้ากันหน่อยครับสบตากันหน่อยฮะ โอ้หันมามองหน้าหน่อย โอ้โหไปไหนแล้วครับไม่ถูต่อแล้วครับ อ๋อไม่มีเงินให้ไม่ถูต่อไปไหนครับ มาดูยายทำกับข้าวเหรอ โอ้โห ไหนหันมาทักทายกันหน่อยครับ อ่ะ bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อยฮะเดินมาละเดินมาอีกแล้วฮะเดินมาแล้ว เดินมาอีกแล้วโอ้โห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  ไหนไหนไหนไปถูต่อครับ ไปถูต่อ โอ้ พอดี ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนฮะช่วงนี้โควิดนะฮะ มาหยิบที่ถูต่อเร็ว ไปไหนครับ bye bye ท่านผู้ชมหน่อยฮะ โอ้ ครับสวัสดีครับท่านหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับหน่อย โอ้โหเดินเอียงด้วย เปิดไหล่ด้วย โอเคโอ้โหโอเคครับผมครับสวัสดีครับ โอเคครับเรามาถ่ายทำกันต่อนะครับเพิ่งรู้สาเหตุว่า หิวข้าวครับก็เลย ร้องโวยวายนะฮะเลยเลิกถูบ้านนะฮะ เรามาดูว่า เขาจะกินเหมือนเดิมไหมฮะก็คือเปื้อนเหมือนเดิมไหมฮะ เดี๋ยวขยับมาก่อนนะฮะ
ข้าวนี่อ้าว
ไม่ใช่มาม่านะครับวันนี้เป็น มีเหลืองนะฮะ คุณยายจัดให้นะฮะ จัดให้น้องพอส อ่ะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย น้องพอสบอกว่าโอ้ยิ้มไป <laughs> นึกว่าจะไม่ยิ้มยิ้มน้องพอสบอกกินข้าวอยู่ยิ้มไม่ได้ครับผมมีอะไรจะพูดไหมฮะ อร่อยมากเอาพูดดังๆดิ ยัมมี่ดิยัมมี่ โอ้โหมีเป่าด้วยมีเป่าด้วยร้อนนะครับร้อนนะฮะเป่า เอาไหนไหนไหน ไหนป้อนพ่อดิ อ๋อไม่ป้อนเวลานี้หิวฮะ ป้อนพี่เกดดิป้อนพี่เกดดิ ป้อนพี่เกดดิ
ต้มยำก็มีเด้อ
อ่ะพี่เกดเนี่ยพี่เกดนะพี่เลี้ยงน้องพอส คือกลับบ้านไม่ได้ติดโควิดโอ้โหมีเป่าด้วย ติดโควิด 19 วันนะ เอาบ๊ายบายหน่อย ยิ้มหวานหน่อยเอายิ้มหวานอีกทีหน่อยยิ้มหวานให้ดูอีกทียิ้มหวาน
ตักกิน
ทำตาเจ้าชู้หน่อยทำตาเจ้าชู้หน่อย โอเคฮะ ไม่มีประโยชน์เลยครับโอเคครับจบการรายงานข่าวอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้
น่ะมืดมืดมาแล้ว
เอายิ้มอีกสักทีดิ ไม่ยิ้มโอเคครับผมจบของจริงครับสวัสดีครับ
เรียกเด็กๆมากิน